คราวนี้มีข้อมูลข้อมูลหนึ่งส่งมาเพื่อจะถามทางท่านผอโดยตรง ท่านผอณัฐพัฒน์ยังคงอยู่ในสายเนี่ยท่านขาคราวนี้บริษัทอ้างแบบนี้เขาอ้างว่าสคบบอกว่าให้หยุดจ่ายเงินให้กับผู้เสียหายก่อนข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรคะ
ใช่ไหมเขาบอกสคบให้
<laughs> ได้ยินอาจารย์ปรเมศหัวเราะไหม
ไม่มีทาง
จริงๆจริงๆสคบไม่ไม่ได้ไม่ได้มี
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ได้มีอะไรที่จะไปห้ามหรือไปบอกเขานะไปสื่อสารอย่างนั้นเนี่ยคือคงไม่มีเพียงแต่ว่าตัว
อืม
อืม
ผมเดานะครับตัวบริษัทเนี่ยคงจะรู้แล้วว่าถูกสคบตรวจสอบอยู่
อ่า
ก็เลย
อ้าง
หาเหตุหาเหตุข้ออ้างไม่รู้เอาอะไรจะไปอ้างก็อ้างสคบไว้ก่อน
อืม ครับครับ ครับ
นะครับว่าสคบหยุดจ่ายเพื่อเพื่อที่จะได้ตัวเองตั้งหลัก
อืม
โอ้
อืม
นะนั้นชาวบ้านอย่าไปเชื่อ
นะครับ
เออสคบแบบชัดเจนเลยนะไม่มีคำสั่งนี้
นะ ฟังฟังตรงนี้อย่าไปเชื่อคุณกฤษอนงค์ฮะถูกข่มขู่บ้างไหมฮะ
ครับ
คือกรณีนี้เขาก็จะคือทุกเคสทุกคดีจะผ่านผ่านการการว่าเราเนี่ยรับรับถูกรับจ้างมาให้ทำว่าเป็นคู่แข่งเขาอิจฉาเขาให้ทำเคสนี้ยังไม่มีขู่ฆ่า
อืม
โอ้
ทุกทุกเคสจะมีแต่เคสนี้ยังไม่มีเพราะว่าเรากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราเคยดำเนินคดีเขาแต่ว่าไม่ถึงเ
อืมอืม
อืม
ป็นเพียงแค่แม่ข่ายนะคะแต่เราก็ดักทางไว้ทั้งหมดว่าในส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะของบล็อกผู้เสียหายไม่ให้มาแจ้งความมากกว่า
อืม
แล้วก็จะอ้างว่าหน่วยงานรัฐไม่ให้จ่ายเงินเขาไม่ได้เป็นคนไม่จ่ายประเด็นคือที่เรารีบออกมาตรงนี้เนี่ยพอสิบไม่จ่ายใช่ไหมคะประกาศสิบไม่จ่ายสิบห้าไม่จ่ายนะคะแล้วก็ประกาศหยุดการดำเนินการของบริษัทเพื่อที่ไปตั้งแพลตฟอร์มใหม่ชื่อใหม่ตอนแรกเขาตั้งชื่อแล้วนะห้องชื่อแล้วนะสยามแฟนพันธ์แท้ชื่อใหม่ตั้งไว้
อืม อืม <laughs>
อืม
เรียบร้อยไปขอใบอนุญาตสคบใหม่ด้วยสคบจำด้วยนะคะสยามแฟนพันธ์แท้ค่ะชื่อบริษัทใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่สยองเหรอ
ส, สยองหรือเปล่าคะท่านตรงนี้ค่ะไปขอใบอนุญาตใหม่แล้วด้วยนะคะขออนุญาตใหม่แล้วด้วยตรงนี้
ครับ เออนี่คือว่าเหมือนว่าเขาต้องการไปขออนุญาต
หนึ่งหนึ่งมกราคมค่ะเขาจะเปิดใหม่เป็นขายตรงเหมือนเดิมแต่ชื่อใหม่
เป็นขายตรงเนี่ยฮะ
ย้ายแพลตฟอร์มทุกคนที่เป็นผู้เสียหาย
เออ
แปดพัน กว่ารหัสเนี่ย ไปที่สยามแฟนพันธ์แท้แต่ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนละเพราะว่าเขารู้ว่าเรารู้ทันดักทาง
ธุรกิจเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ใกล้เคียงกันเขาบอกว่าเขาจะมีสัญญากู้ยืมเงินด้วยค่ะท่าน
ครับ
อืม
อันถูกต้องตามกฎหมายเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยสบายใจว่ากู้ยืมเงินมาแล้วก็รับรับรับเงินดอกไปแบบ
ไม่ได้หรอก
อ๋อ
นี้อัน
อ๋อ
ค่ะ
นี้คือเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
อ้าว
เออ
คือต้องบอกชาวบ้านนะไอ้การไปขออนุญาตขอจดทะเบียนกับสคบในเรื่องหนึ่งนะแต่การกู้ยืมเงินเนี่ยต้องไปกระทรวงการคลังนะ
อืม
ครับ
อืม
นะมันมันไม่ใช่ทำได้ทันทีนะครับสคบเขาก็รับจดรับจดแล้วเสร็จแล้วแต่แต่ต่อผมเข้าใจว่าต่อไปสคบต้องตรวจเข้มข้นขึ้นล่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ถ้ากลุ่มเดิมมีคดีอยู่อาจจะต้องมีระเบียบคนที่เคยถูกดำเนินคดีอาจจะไม่รับจดให้ก็ได้
อืม ครับครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะขอสั้นๆนิดเดียวอาจารย์สรุปคือผู้เสียหายตอนนี้หยุดจ่ายหยุดลงทุนนี่คือเชื่อถือไม่ได้เลยถูกต้องไหมคะ
หยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนคือผมแนะนำว่าหนึ่งต้องหยุดสองแจ้งความถ้าแจ้งความที่กองปราบได้แจ้งหรือไม่ก็แจ้งที่เชียงใหม่ผู้การเชียงใหม่ก็ไปอายัดเลย
อ่า ค่ะ
มีแปดคนตอนนี้ที่สสารพีค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้สดๆอยู่ที่อำเภอสารพีตอนนี้ผู้เสียหายสามารถไปรวมที่สารพีได้คือเขามาไม่ทันก็อยู่ตอนนี้อยู่ที่อำเภอสารพีที่สภสารพี
อ่า มันมัน มันอย่างนี้นะ ผมว่ามันมันไม่ใช่แค่สภ.สารพีนะ
อืม
อืม
มันต้องผู้บังคับผู้การผู้การภาคห้า
ค่ะ
ต้องดำเนินการเองแล้ว หรือผู้การจังหวัดเชียงใหม่ต้องดำเนินการเองแล้ว
โอ้โหต้องฝากเลย
ถ้าจะคุ้มครองสิทธิประชาชน
ฮะ
ค่ะ
แบบนี้จริงๆแล้วมีคำถามแต่ว่าเดี๋ยวหลังหลังจากรายการจะคุยกันต่อนะขอบคุณด้วยท่านท่านผอจากสคบนะท่านผู้ในการฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์นะแล้วก็ติดตามสอดส่องการประกอบธุรกิจนะท่านณัชพัฒน์นะขอบคุณนะฮะทั้งสองท่านผู้เสียหาย
ครับผม ครับผม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณกฤษอนงค์ด้วยขอบคุณอาจารย์ปรเมศด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ